กูเฮียกูจูดเลย
ครับผมวันนี้เดินป่าครับ เดินป่าครับเดินป่านี่
เฮ้ยใคร
เจอน้ำไหลด้วยครับ
อืมเบิ่งใคร
นี่ให้ทายนะครับเดินป่าครับผมนี่
หาปลาช่อน
หาปลาช่อนน้ำไหลครับน้ำไหล <laughs> โอ้ยมาแมนมาแมนตัวเฮ้ยเท่าไหร่เฮ้ยโอ้ยยังล่ะแมงมุมโอ้ยไม่ใช่ครับแมงมุมครับ นี่เรามาเดินป่าครับผม ไม่ใช่ผู้ก่อการร้ายนะครับผมมาหาหน่อไม้ เดินป่ามาแล้วครับ อ๋อ เข้ามาลึกมากเลยเดินมาสองกิโลแล้ว
ไปมาหาพระเยซู
ว่าจะไปสมัครเป็นทหารพรานเดี๋ยวเขาจะรับหรือเปล่าก็ไม่รู้นี่ มืดมากครับมองไม่เห็นอะไรเลย
โอ้ย คนว่าให้ชอบ
เอาขึ้นกัน นี่ครับ อันนี้มากันสี่ห้าคนนะครับผมเข้าป่าครับหาของกินครับ หาหน่อไม้ เก็บเห็ดครับใต้เห็ด ใต้เห็ดรอบดึก อ้าวเจอยัง เดินไปข้างหน้าก่อนครับโอ้โหมาลึกมากเลย รองเท้าก็ไม่ได้ใส่ดูครับโอ้โห
เดี๋ยวเบิ่งตำๆมันขี่มันก็ว่าปานไหนผมว่า
ไหนครับ
ปากกระบอกมันทางไหนบัด
อ๋อเจอแล้ว เจอแล้วครับสิ่งที่เราต้องการ
มันขึ้นจังไหนบัด
ไหนไหนส่องดูห้างนี้เออ เฮ้ เออ โอ้ไม่ชัด โอ้ไม่เห็นเลยครับนี่สิ่งที่เราต้องการครับ สิ่งที่เราต้องการ
แม่ดึงมาทางไหนอ่ะ แม่มันเข้าคู่ทางบ่ลง โอ้ยทำบุเรียวเพราะว่ามันห่างหน่อยมันบ่ได้แกงผมมาเอาแล้วผมบอกเสีย
ครับผมมาเดินป่ากำลังทำอุปกรณ์ครับผม
ผมบ่โฆษณาโดนปานนั้นเนาะ
อุปกรณ์ทำ
พยายาม พยายามจับที่กันไป
กระบวน การทำกิน
โอ้ยแม่งอยู่ซื่อ
ทำไม่ได้ ได้หรอ
อุปกรณ์การหากิน
มี มีตัวเราเนี่ย
มิโต้เราเออต้องพูดไทยสิครับพูดไทยเออมิโต้
โอ้ เบิ้งโอ้เบิ้งมีตัวมาที่
อืม
ย่านเกี่ยวก็ย่านโบ้ย
มันต้องมัดขางเกี่ยวเลย
ฝนตกลิ้นด้วยนะครับผมวันนี้โอ้ ลูกทุ่งมากเลยนี่แหละ มืดครับมืดนี่ป่าดงดิบครับนี่โอ้โหมองไปไม่เห็นอะไรเลยนี่ มีแต่ต้นไม้ครับนี่
มัดแนวขวาไปนั่น แม่นมันต้องมัดแนวขวาไปนั่น ว่าดึงมา
โอ้ยบ่หัดข้อไก่เลยติ
บ่เดี๋ยวครับนี่มาข้อไก่ครับนี่ยังโทโท โทเบาโทเบาโทเบาเลย
โอ้ครับผม
เตี้ย
เอา
เสียบเจ้าดิ
ถอดเสื้อใส่ดิเอา
เสียบเจ้า
โอ้
แปรเนี่ยได้วะ
รองเท้าก็ไม่ได้ใส่ครับผมนี่
ไล่งุ่มอย่างดีมาเก็บ
เลยกูเลย เออ
มาเก็บใส่กัน
โอ้โห
มันลงไล่งุ่มเลยเนาะหึตรงนี้
มันลงไรนี่ป่ะ
เออลงไล่งุ่มเลย
โอ้
สวย
ครับสิ่งต้องการโอ้มันจะไม่เสีย
บ่ไหมบ่ไหมไม่เสียกันพ้นครับ เก็บครับเก็บครับ
เก็บเก็บลูกมันสิ
เก็บครับเก็บเลย
เอา
โอ้โหเอา
กันไว้ซะกันเออแม่งกินเงินฟัน ใจขา
นี่ครับสิ่งที่เรา
ก็ลงรายงามอยู่
วิถีชีวิตครับอย่าดราม่านะครับของกินครับของกิน
เบิ่งเนี่ยมันขาวไป เอาไปเออไปขูนี่
ดู วิถีชีวิตครับ
ไปขูแล้วนะ
เอาซ้ำนี่ละมันจิตใส่ข่อยเอา